แล้วก็ทั้งน่าสนใจทั้งน่าตกใจ
อืม
เรื่องหนังสือของเด็ก นะ
อืม
หนังสือของเด็กที่มีการสอดแทรกทัศนคติทางการเมืองที่เป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันนี้ทำเป็นรูปแบบการ์ตูนยกย่องกลุ่มคนที่ชุมนุมอยู่ตอนนี้นะครับเป็นฮีโร่เป็นวีรบุรุษอะไรต่างๆเนี่ยสอดแทรกเข้าไปในกลุ่มเด็กเล็ก
ค่ะ ค่ะ อืม
คือปกติเนี่ยคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย มักจะปลูกฝังลูกให้รักการอ่านซื้อหนังสือการ์ตูนซื้ออะไรมาให้
ใช่ ค่ะ
เนื้อหาการ์ตูนเนื้อหาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อหาที่มันใสสะอาดบริสุทธิ์
ค่ะ
แต่อันนี้เนี่ยนะครับมันสอดแทรกการเมืองลงไปแล้วเด็กเล็กๆ จะมีการกลั่นกรองได้อย่างไงคุณนันทิยา
โอ้ค่ะเท่าที่ดูเนี่ยนะคะก็จะมีหนังสือหลายๆเล่มนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นหนังสือเหมาะกับวัย5ขวบ ถึง112ปีแหมมีการแซะมีแซะนะคะเป็นชุดนิทาน
นะมีนัยยะอีกแล้วนะครับ
8 เล่ม ชื่อว่าชุดนิทานวาดหวังค่ะใฝ่ฝันถึงสิทธิเสรีภาพและอนาคตที่ดีกว่าของสังคมไทยขออภัยที่ต้องอ่านแบบนี้เพราะว่าตัวมันเล็กมากนะคะ <laughs> อาจจะดูไม่ดีเล็กน้อยแต่เขาบอกว่า มันเป็นหนังสือที่มันเกี่ยวข้องกับประเด็นทางด้านของการเมืองด้วยแต่ว่าเขาทำเป็นหนังสือรูปเล่มที่เป็นหนังสือนิทาน
ฮะ
แล้วมันเหมาะกับเด็กเล็กเขาว่าแบบนั้นแต่พอไปดูในเนื้อหาข้างในแล้วเนี่ยมันก็เป็นเนื้อหาที่ทำให้หลายคนอ่านแล้วรู้สึกไม่สบายใจเท่าไหร่
ครับ คือยกย่องเพนกวินยกย่องลุงปนัสยาแกนนำราษฎรต่างๆเนี่ยเป็นฮีโร่เนี่ยนะอย่างเช่น
อืม
คำโปรยของเขาเนี่ยนะคนเล็กๆที่ยิ่งใหญ่บนหนทางประชาธิปไตยโดย The Art District 86 นิทานภาพไร้คำที่นำมาจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับราษฎรไทยในยุคนี้10ราษฎรคือใครบ้างไปทางไหนทำอะไรเราจะอยู่กันอย่างไรเนี่ยก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับพวกบรรดาแกนนำม็อบต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คำถามคือเด็กจะรู้เรื่องไหมเด็กเขาจะ แยกแยะได้หรือเปล่าเด็กเล็กๆแบบนี้นะครับและสิ่งที่หลายคนเป็นห่วงก็คือแล้วก็ฝากไปยังผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องนี้นะครับอย่างคุณสมชายแสวงการนี่ก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวเลยนะครับ บอกว่าปลุกระดมบ่มเพาะฝังรากล้างสมองใช้การ์ตูนครอบงำความคิดเด็กอันตรายมากครับผู้มีหน้าที่ในบ้านเมืองตั้งแต่นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีศึกษาผบ.ตร.หน่วยงานความมั่นคงต้องดูเนื้อหาตรวจสอบข้อกฎหมายและรีบดำเนินคดีโดยเร็วฝากการบ้านช่วยตรวจดูว่าเข้าข่ายประมวลกฎหมายอาญามาตรา 116 ด้วยหรือไม่
ค่ะเรื่องนี้ทางกระทรวงศึกษา